ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงนะครับบลูทูธนะครับ เสียบไมค์ได้สองช่องนะครับผมใช้ไฟ ยี่สิบสี่ ได้ สิบสอง โวลต์ได้ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้มีสวิตช์ไฟปิดเปิดให้นะครับ แล้วก็สวิตช์ off on ในตัวนะครับผม สนใจนะครับ อยากได้ไฟสีอะไรรูปแบบไหนนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็เลือกสีไฟได้นะครับ ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ใน inbox ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะฮะที่ใช้ไมค์ในตัวเลยนะครับผม ทดสอบหนึ่งสองนะครับ ร้านฮอตซากาแฟนะครับผมยินดีนะครับผม ของเรามีหลายรูปแบบนะครับ เหมาะในงานนะครับ ปาร์ตี้สังสรรค์นะครับผม เสียงดังดีมากเลยนะครับ ตัวจริงเสียงดีมาก เป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ แอมสี่นิ้วนะครับ ตัวจริงนี้จะมีที่ครอบแหลมนะครับ เหมือน ที่ครอบเสียงกลางอันนี้นะครับ พอดีว่าของหมดนะครับกำลังสั่งมานะครับ ถูกใจก็เข้ามาตามกันได้เลยครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับผม